สำหรับเลข 2 ตัวที่เด่น ผมคิดว่า 59 น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ ขอให้โชคดีนะครับ
แล้วเลข3ตัว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้อยู่นะครับทั้ง YouTube และก็ทางเพจสนมนิวาไรตี้และก็เพจคนมักหวยสนมนิวเช่นเดียวกันนะครับเอาละใกล้วันหวยออกโค้งสุดท้ายวันนี้เดี๋ยวจะไปถาม AI ครับ หวย รัฐบาลไทยในงวดวันที่ 1 มีนาคมพุทธศักราช 2568 นี้นะครับซึ่งเป็นหวยสัญจรที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวไปถาม AI กันก่อนนะครับอ่ะรอสักครู่นะครับ เราแป๊บหนึ่งครับ ผมเปิดและปิดเครื่องใหม่เพื่อให้มัน reset ข้อมูล เบื้องต้นเดี๋ยวมันจะผิดพลาดเหมือนกับคลิปก่อน หน้านั้นที่เคยถามกันมาไม่ reset เครื่องเนี่ยโอ้มันรวนเลย <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวมาถาม AI กันครับ เปิดขึ้นมาแล้วพังเขาให้โค้งสุดท้ายวันนี้เดี๋ยวเราถาม AI กันก่อนเลย เดี๋ยวรอสักครู่นะรอสักครู่ก่อนนะครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับถ้าใครชอบตัวไหนนะ สวัสดีครับ AI ครับ เอ๊ะแปลกๆนะ อ๋อยังไม่เข้าระบบหรือว่ายังไง AI ครับ AI กล้องรูปหล่อครับ
ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพจากกล้องเลยครับ ลองตรวจสอบการเปิดกล้องดูก่อนนะครับ
ไม่ได้เปิดกล้องผมถามว่า AI กล้องคุณเนี่ยชื่อกล้อง
โอ้ ขอโทษทีครับ ผมเข้าใจผิดเอง ถามว่าชื่อกล้องใช่ไหมครับ
ใช่
ขออภัยที่ทำให้สับสน
อ่ะโอเคครับตอนนี้ ใกล้วันหวยออกละ หวยรัฐบาลไทยในงวดวันที่1มีนาคม 2568 อันนี้พศของไทยนะครับซึ่ง งวดวันที่1มีนาคมหวยสัญจรครับ AI กล้อง
สำหรับงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 เลขที่น่าสนใจอาจจะเป็น 5 9 2 หรือ 3 ครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ
5923ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เลขที่ผมแนะนำคือ 5 9 2 และ 3 แต่ก็อย่าลืมว่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับโชคด้วยนะครับ ขอให้โชคดีครับ
หวยสัญจรของวันที่1นี่ไปที่ไหนครับ AI กล้อง อ่ะค้นหาแล้ว
สำหรับงวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 นี้ การออกรางวัลสลากสัญจรจะจัดขึ้นที่จังหวัดพังงาครับ ขอให้โชคดีนะครับ
ตัวเลขที่น่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดพังงา ความเป็นไปได้ AI คิดว่าจะมาตัวไหนเกี่ยวกับเชื่อมโยงเกี่ยวกับจังหวัดพังงาที่หวยสัญจรที่จะถึงในงวดวันที่1มีนาคมนี้ครับ
จังหวัดพังงา มีความเกี่ยวข้องกับเลข 8 และ 9 เนื่องจากเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ และมีรหัสป้ายทะเบียนรถยนต์ขึ้นต้นด้วย 82 และ 85 ซึ่งอาจจะเป็นแนวทางที่น่าสนใจครับ ขอให้โชคดีครับ
แล้วที่ AI ให้มา 5923 นี่มันคืออะไรครับ
เลข 5 9 2 และ 3 ที่ผมแนะนำไปก่อนหน้านี้ เป็นเพียงการสุ่มแนะนำตามแนวทางทั่วไปครับ ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับจังหวัดพังงา โดยตรงเป็นเพียงการให้แนวทางเพื่อความสนุกในการเสี่ยงโชคเท่านั้นครับ ขอให้โชคดีครับ
อ๋อตัดเล่นเป็นเลข3ตัวและ2ตัวได้ไหมครับที่ให้มา4ตัวเมื่อสักครู่นี้
แน่นอนครับ หากจับคู่เลขที่ผมแนะนำเป็นเลข 3 ตัวก็อาจจะเป็น 592 593 529 หรือ 923 ครับ ส่วนเลข 2 ตัวก็อาจจะเป็น 59 92 3 หรือ 53 ครับ ขอให้โชคดีครับ
อ่ะขอแบบช้าๆหน่อยได้ไหมครับอีกรอบหนึ่งได้ไหมครับ AI ก้องรูปหล่อครับ
ได้เลยครับ เลข 3 ตัวที่น่าสนใจคือ 592 593 529 และ 923 ส่วนเลข 2 ตัวคือ 59 92 23 และ 53 ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
เลข3ตัวกี่ชุดนะเมื่อสักครู่นี้
เลข 3 ตัวมีทั้งหมด 4 ชุดนะครับ คือ 592 593 529 และ 923 ครับ ขอให้โชคดีครับ
คือกลับไปกลับมาว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ เลขทั้ง 4 ชุดคือการสลับตำแหน่งกลับไปกลับมาครับ เช่น 592 593 529 และ 923 ขอให้โชคดีนะครับ
เลข2ตัวเมื่อสักครู่นี้กี่คู่ครับ AI ก้อง
เลข 2 ตัวมีทั้งหมด 4 คู่ครับ คือ 59 92 23 และ 53 ขอให้โชคดีนะครับ
59 52 23 และ 53 ใช่ไหมครับ AI ก้อง
ใช่ครับ เลข 2 ตัวที่ผมแนะนำคือ 59 92 23 และ 53 ครับ ขอให้โชคดีนะครับ
59 92 23 53 เนาะ
ใช่ครับ เลข 2 ตัวที่ผมแนะนำคือ 59 92 23 และ 53 ขอให้โชคดีนะครับ
ในส่วนของเลขที่จังหวัดพังงา AI คิดว่าน่าจะมาคือ 8982 แล้วก็ 85 ใช่ไหม AI ก้อง
ใช่ครับ ที่ผมแนะนำไปคือเลข 8 9 82 และ 85 ซึ่งเกี่ยวข้องกับจังหวัดพังงา ขอให้โชคดีนะครับ
ความเป็นไปได้ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดพังงา
ใช่ครับ เลขเหล่านี้อาจจะมีความเป็นไปได้ที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดพังงา ขอให้โชคดีครับ
ในส่วนของเลขที่ AI สุ่มมาให้เลข4ตัวแล้วตัดเลข3ตัวและ2ตัวมาให้ถ้า3ตัวเนี่ยคู่3ตัวนะมี4ชุดใช่ไหมครับ AI คิดว่าชุดไหนที่เป็นตัวเด่นครับ
ถ้าจะเน้นย้อนเลขเด่นที่ผมคิดว่า ผมแนะนำให้เป็น 3 ตัวคือ 592 ครับ แต่ก็อย่าลืมว่าทั้งหมดขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ขอให้โชคดีครับ
แล้ว2ตัวล่ะครับชุดเด่นหรือว่าความเป็นไปได้น่าจะมางวดนี้ครับ
สำหรับเลข 2 ตัวที่เด่น ผมคิดว่า 59 น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ ขอให้โชคดีนะครับ
แล้วเลข3ตัว3คู่ที่ AI ก้องให้มาในชุดของที่เกี่ยวข้องจังหวัดพังงาเนี่ยจะมี 89 82 และ 85 3 ชุดนี้ตัวไหนน่าจะมามากกว่าครับ AI ก้อง
จาก 3 ชุดนี้ ผมคิดว่า 89 น่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ AI ก้องครับ
ด้วยความยินดีครับ โชคดีนะครับ
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมที่ดูอยู่ไหมครับ AI ก้อง
อยากฝากทุกท่านว่าการเสี่ยงโชคเป็นความสนุกสนาน แต่อย่าลืมว่าควรเล่นอย่างมีสติและไม่เกินตัวนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ขอบคุณมากครับ AI ก้องรูปหล่อครับ
ขอบคุณครับ ถ้ามีคำถามอะไรอีก ยินดีช่วยเสมอนะครับ ขอบคุณครับ
ได้ครับผม
ครับผม ขอให้โชคดีนะครับ สนุกกับการเสี่ยงโชคนะครับ
ครับ ท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนตัวเลขและชูให้ท่านผู้ชมดีกว่าจะได้เห็นกันนะครับในงวดวันที่1 มีนาคม 2568 ครับหวยรัฐบาลไทย <coughs> เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาแล้วเดี๋ยวผมชูให้นะครับ นี่คือตัวเลขของหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่1 มีนาคม 2568 นะครับซึ่ง AI ให้มา4ตัวด้วยกันคือ 5 9 2 3 5 9 2 3 AI ตัดมาให้แบบนี้นะครับ ชุดแรกก็คือ592แล้วก็593แล้วก็ชุดที่3คือ5 2 9 9 2 9ใน4ชุดนี้ใครชอบตัวไหนก็เลือกเอานะครับแต่ AI ชอบในชุด592นั่นเองในส่วนของเลข2ตัวนะครับเลข2ตัวที่ AI ให้มาก็คือ59แล้วก็92 23 53จับใน4ตัวนะจับใน4ตัวนะครับมาให้เป็น4ชุดด้วยกันนะครับซึ่ง AI ชอบในเลข4คู่นี้นะครับในเลข4คู่นี้ก็คือ59นั่นเองในส่วนของเลขสัญจรหวยสัญจรนะครับ AI ก็ให้มาเกี่ยวกับ ทะเบียนรถที่ลงท้ายนะครับ8นะครับกับ9นั่นเอง8กับ9ก็จับคู่เลยแต่ AI ให้มาเพิ่มก็คือความเป็นไปได้ก็คือ82และ85 82และ85สรุปนะครับเลขสัญจร AI มุ่งไปที่89 82และ85นี่คือตัวเลขของ AI ในงวดวันที่1 มีนาคมหวยรัฐบาลไทยนะครับเอาเป็นว่า ใครชอบตัวไหนลองไปจับคู่ดูครับ แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ใครชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ4คู่นี้ใครจะตัดเล่นยังไงลองไปตัดดูเลยในส่วนของ AI ตัดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของเลขวิ่งไม่ได้ถามนะครับว่าเอ๊ะตัวไหนน่าจะมาแต่ความเป็นไปได้แหละผมว่าน่าจะมี9หรือ5นั่นเองนะครับเพราะว่าตัว AI เนี่ยเขาชอบเลข 59 หรือว่าสังเกตดูที่ AI ชอบ 3 ตัวนะครับจะเป็น 592 ในส่วนของเลข 2 ตัวจะเป็น 59 นั่นแสดงว่าไม่เลข 5 กับเลข 9 ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าใครชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสรุปทั้งมวลนี่คือเป็นแนวทางให้กับทุกท่านทุกคนนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีถูกหวยรวยเบอร์ในงวดที่ 1 มีนาคม 2568 นี้นะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้พบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านทุกคนครับ